สวัสดีครับ อยู่กับช่องเส้นตรงไก่ชนอีกแล้วนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ EP 2นะครับ EP 1เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดู EP 2ครับ ตัวนี้เจริญเติบโตเป็นยังไงครับ ตัวนี้ครับเป็นไก่ผมนะครับ ไก่แม่ผม อันนี้ก็ไก่พี่ผม แต่ว่าเสียท่านะครับ โดนไก่ตัวอื่นเล่นงานให้ตาไม่ค่อยดีข้างหนึ่งครับ อันนี้ไก่หัวโหวกครับ ตอนนี้ไข่อีกแล้วนะครับ มาส่องใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นไก่แม่เขียวฮะ ไก่แม่เขียว นี่ครับ มีลูกประมาณสักประมาณหกตัว เศษเจ็ดตัวครับ ไก่แม่ที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้มันไข่แล้วครับ นี่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 มี 11 อัน มี 11 มี 11 ก้อนนะครับ อันนี้เป็นไก่ของพี่คนที่สองผมนะคะ ชื่อว่าแมกกาลูดอนนะฮะ นี่ นี่นะครับ นี่ไปดูใกล้ๆกันเลย นี่นะครับ เห็นกันไหมครับ นี่ไม่ใช่ ลองดูครับ นี่ครับ อันนี้ปล่อยมันแล้วครับ อันนี้ไก่แม่เชียงใหม่นะครับ อันนี้กิงซานพัฒนาไปเร็วครับ ตอนนั้นหางสั้น ตอนนี้หางยาวครับ ดูดิครับ ไปละ ไปละ ไป มันเนี่ยเป็นไงบ้างครับ นี่ก็ ไอจำได้ไหมทุกคน อัปเดต อัปเดต EP 2 อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะครับ ไอเจ้านะ บิ๊กจอนนะ ไอตาบอดนะครับ ดูครับ ตาบอด นี่พัฒนาไปเร็วบ้าง มากมากเลยนะครับ ตาบอดนี่ ดูชัดๆเลยนะครับ มา อันนี้ไทเกอร์ครับ ตอนนั้นไม่ได้ลงครับ อันนี้ไทเกอร์นะครับ มาละ มาละ นี่เป็นไก่ออกไทยออกพม่านะฮะ ไทยผสมกับพม่าครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ จำนะครับ ไอ้เทา ตอนนี้ขนคอมันหลุดครับ แต่ตอนนี้มันกำลังผลัดขนอยู่นะครับ นี่นะครับ ตีนก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับ หน้าแดงมากเลย นี่ไก่แม่เลี้ยงที่ผมรีวิวไปตอนนั้น แต่ตอนนี้อยู่ในกรงแล้ว นี่นะครับ สองตัวนี้มันหึงกันอย่างเยอะเลย แต่มันมาไข่ มันยังไม่ไข่เลย แต่ว่าอันนี้จำได้ไหมครับ ส้มจี๊ดนี่ ส้มจี๊ด ส้มจี๊ด นี่ไอ้ส้มจี๊ดอ่ะ อันนี้แม่เหลียงนะ แม่เหลียง ทุกคนอย่าลืม นี่จำได้ไหมครับทุกคน บุญรอดนะ บุญรอด ไก่ตัวเล็กด้วย บุญรอด ไปทุกคน จำกาแฟได้ไหม กาแฟดำ อันนี้เป็นไก่แม่ครับ เป็นไก่แม่ อุ้ย กาแฟดำอยู่ไหน กาแฟดำอยู่ไหน นี่จำได้ไหมครับ นี่ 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 ลูกอะไรนะ แจ้ติดเทอร์โบนี่ ไอสายักษ์นะครับ ได้ซื้อละ ไอตัวนี้ผมลง EP แรกเนี่ย อันนี้ นี่นะครับ สายักษ์ เห็นไหม จำได้ไหมครับ นี่กาแฟ อันนี้ไอ้ลูกแจ้ติดเทอร์โบ อันนี้ไอ้กาแฟครับ กาแฟดำ จำได้ไหม ไปแล้วครับ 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 นี่ครับ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มขันได้แล้วครับ ขัน มาแล้วครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ไก่ผมเหมือนกันนะ ไก่ตัวนี้ชื่อว่า ขาวจั๊วะนะ ขาวจั๊วะ แล้วก็นั่นครับ ไก่ลุงป้อมนะฮะ นี่ตัวนี้ยังไม่ตายนะ อีกตัวหนึ่งแค่จะตายแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ นี่มีชีวิตอยู่
บอกหามันดู
นี่ครับ เออ นะครับ พี่ผมก็โมโหนะครับ เพราะว่าไก่แม่ตัวนั้นมันกิน มันจิกไก่น้อยตาย แล้วก็เอากินนะครับ ไปอยู่ถังน้ำกันเต็มเลยครับ นี่นะครับ ดูครับ ไก่พี่คนหนึ่ง คนที่หนึ่งกันไปหมดเลย ทุกคนอาจจะดูไม่ชัด ตรงนี้เห็นไหม เต็มกัน อยู่เต็มกัน อยู่ตรงนี้เต็มเลย โอ้โห กินไปแล้ว จากนั้นเนี่ย มาอีกตัวหนึ่งละ มาอีกตัวหนึ่ง จากนั้นผมก็จะพาไปดูเนี่ย ดู เอ๊ะ ดูอันนี้อะไรนะ อ๋อ พาไปดูไก่ฮะ ไก่ ไก่ฮะ ครับ ดูไก่ที่มันหื่นสดๆร้อนๆ เมื่อกี้ผมเห็นกับตาตัวเนี้ย อีแม่เหล็กนี่ ยังจำได้ไหมแม่เหล็กเนี่ย นี่ กับแม่ เอ้ย กับครูสายักษ์ อันนี้ก็แม่ ทุกคนก็อาจจะจำไม่ได้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันโตขึ้นเยอะมาก <coughs> อันนี้ก็เป็นบ้านข้างบ้านผมนะครับ จากนั้นก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ